สักเล็กน้อยแล้วว่าเขาก็มีการเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
fast fashion เนาะเอาเสื้อผ้าเก่ากลับมาใช้ใหม่
อ่าใช่
การเลือกเสื้อผ้าให้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอันนี้สำคัญไหมครับ
ค่ะ อืม สำคัญค่ะสำคัญมากๆ คือสำหรับเต้ยอ่ะเวลาเดี๋ยวนี้นะ เวลาจะเลือกซื้อเสื้อผ้าอะไรอ่ะเต้ยช้อปปิ้งน้อยลงมากเลยค่ะ
อืม
แล้วเวลาจะเลือกอะไรต้องเลือกที่มีคุณภาพจริง ๆแล้วเรารู้สึกว่าเราใช้เขาได้หลายครั้ง
ครับ อ่า
อะไรที่ซื้อมาแล้วใส่ครั้งเดียวเต้ยแบบ เดี๋ยวนี้จะเริ่มแบบ เธอไม่ได้เงินฉันหรอกอย่างเงี้ย
เออ จริง ๆ ไม่งั้นก็ยืมเอาก็ได้เนาะเอออะไรแบบนี้เพราะเหมือนเราอยากจะได้ใช้หลาย
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ๆ ครั้งหลายๆ
ใช่
วาระโอกาส
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแล้วนวัตกรรมล่ะครับนวัตกรรมของเสื้อผ้าเนี่ยที่แบบคุณเต้ยชื่นชอบมีอะไรบ้าง
โอ้ นวัตกรรมก็คือสำคัญมากเนาะแล้วก็ล่าสุดเต้ยไปเดินป่ามาค่ะ
อ่า
ที่เดนมาร์ก
โอ้
เป็นแบบประสบการณ์ที่โหดมาก
เป็นยังไงเล่าเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ไปเดินป่ามาสามวันค่ะ
หนาวไหมหรือว่าแบบ
เย็นเย็นอ่ะมีทั้งมีทั้งฝนตก
เออ
มีทั้งเย็นแล้วก็มีทั้งร้อนค่ะ
ครับ อ๋อมีครบเลย
มีครบ ต้องเดินป่าสามวัน แล้วก็เดินเจ็ดสิบห้าโล
โห
เยอะมากคุณแบงค์
แล้วมีมีหยุดพักไหมมีหยุดพักไหมมีเรื่อย
ก็ มันจะเป็นแบบมันจะเป็น checkpoint อะค่ะ
ๆอ่า
ใช่แล้วเราก็จะไปแบบหยุดตาม checkpoint ต่างๆ
ครับอืมอืมอืม
อะไรเงี้ยเราก็กางเต็นท์นอนอะไรเงี้ยก็คือ
อืม โห
ค่อนข้างที่จะแบบว่าโคลัมเบียมากทรหดมากค่ะ
ทรหดนะเออ เออ
ซึ่งเอาจริงๆ พวกเทคโนโลยีเหล่านี้มันสำคัญมากแล้วก็ช่วยได้มากๆค่ะสำหรับ
ครับ
Columbia เต้ยก็แอบไปศึกษามาเนาะเดี๋ยวจะมาเลคเชอร์ให้ฟัง
ได้เลยครับ อาจารย์เต้ยครับผม
โอ้ไม่กล้าไม่กล้าค่ะ
<laughs> อ่ะ
คือเราก็ต้องเลือกแบบเสื้อผ้าที่มันตอบโจทย์การที่เราไป
อืม
outdoor อะไรเงี้ย เพราะว่าเต้ยก็จะมีแบบชอบ
ครับ
outdoor ด้วย ชอบแบบไปสโนว์บอร์ด
อ่า
อ่าอะไรอย่างนี้ไปไป hiking หน้าตาดูแบบนี้แต่ว่า outdoor อยู่ค่ะ
เออสายลุยอยู่
เออ
สายลุยอยู่
สายลุยอยู่
ครับ
ก็จะมีของโคลัมเบียเนี่ยเขาก็จะมี Omni อันแรกเป็น Omni Shade ค่ะ
อ่า
อ่า เมื่อกี้แอบได้ยินเหมือนกันค่ะ
ครับ
ฟังเลคเชอร์มารอบหนึ่ง
อันนี้เป็นไฮไลท์เลย
ใช่ค่ะ เป็น Omni Shade คือปกติแล้วเราจะเห็นแต่
ครับผม
มันมันจะมีอันนึงชื่อ Omni Heat ใช่ไหมคะ Omni Heat เนี่ยก็จะส่งความร้อนอะเข้ามาหาตัว
ใช่ ครับผม
สำหรับแบบเราไปที่ที่หนาวหนาวๆหรือว่าไปแบบสโนว์บอร์ดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
Omni Heat อะ
ช่วยได้
นวัตกรรมนี้ก็คือช่วยได้แน่นอนอบอุ่นแน่นอนแต่ว่าอันเนี้ยเป็น
อืม ครับผม
Omni Shade ค่ะเป็นแบบสะท้อนความร้อนหรือรังสี
ครับ
ยู วี อะออกไปข้างนอก
อ่า อ๋อ
ใช่
เออ ซึ่งดีมากๆ
ซึ่งดีมาก
เพราะบางทีแล้วเนี่ยเราเหมือนกับอ่ะผมใช้ครีมกันแดดต่างๆเนี่ยช่วยกัน
ๆอ่า
ยู วี แต่ว่าตัว Omni Shade เนี่ยก็คือเสื้อผ้าช่วยได้เลย
ค่ะ ถูกต้องก็คือใส่เนี่ยแขนยาว
อืม
เพราะบางทีเราไปแบบออกออกแดดเยอะๆ
ครับ
เราก็ไม่อยากดำนึกออกไหม
ใช่ ถูกต้องเราก็ต้องมีการปกปิดนิดนึงซึ่งเสื้อผ้าที่ดีเนี่ยมันช่วยได้เออ
เออ ใช่เราก็จะแบบ ชึบ ใช่ค่ะ อันเนี้ยเขาก็จะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Omni Shade ซึ่งผ่านการทดลองมาแล้วจากเอิ่มสถาบันมะเร็งผิวหนัง
Omni Shade องค์กรโรคมะเร็งผิวหนัง
ใช่ของที่อเมริกาค่ะว่าแบบป้องกันได้ป้องกันโรคมะเร็งผิวหนังได้
อ่า ครับผม
แล้วก็ป้องกัน ยู วี ได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช่
อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีมาก ๆ จากทางโคลัมเบียนั่นเอง
สุดๆค่ะ
เมื่อสักครู่พูดถึง Omni Heat ไปแล้วนิดนึง
อ่า